สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ ฮ้อนพี่น้อง ก็มา อินทผลัมบาฮีแดงครับ มาซื้อไว้ หน่อละ1,500พี่น้องเกษตรหมูต่อเลยนี่พี่น้องนี่ครับ หน่อสวยงามครับ บาฮีแดง หน่อละ1,500พี่น้อง ความช้ำพี่น้องนี่ก็การเอาไหม เรียบร้อยพี่น้องนี่ครับ ระบบรากแข็งแรงครับระบบรากสวยงามตอนไป7 เดือนนะพี่น้อง จากนี้ไปก็ ความช้ำเลยพี่น้องก็ ผมมีอย่างไรพี่น้อง เสร็จแล้วครับ บาฮีแดง หน่อสวยงามพี่น้อง เนื้อเยื่อเนี่ย รับรอง โดยเกษตรหมูพอเพียงครับ